สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ หายไปหลายวันครับ มัวแต่ลุยงานครับ ช่วยพี่จ๊ะขับนะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยครับ วันนี้ก็ในรอบหลายวันนะ
โมทานี้เลย
พี่จ๊ะตีนผีอีกแล้ว อ่ะ ลอยแล้ว ดันเลย นี่ ต้องพึ่งรถไถครับ คนน่าจะใช้แรงเยอะครับ ไม่ได้นอนกันหลายคืนแล้ว เกี่ยวดึกๆ ทุกวันเลยครับ เมื่อคืนก็ถึงเช้าเลยนะ เออ นั่นแหละ เบาเบาเบา หักมานี่ เออ เดินหน้าอีก อีก หักอีก ยกหน่อย มันดันดินอยู่นี่ เออ เดินมา เดินมา เข้าแล้ว เอา เข้าตรงนี้เลย เอิน เข้าไป จบ เราหมุนล้อเลยได้ไหม เอาสแลง ไม่ รถไถดัน โอ้ ล้อมันไม่ได้ลอยนะ มันลอยแค่ข้างหลัง
รถไถวิ่งก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยเขางัดก่อน อ่ะ ลองดูทุกวิธีครับ ไม่ใช่ง่ายๆ ได้เฉียบ อ่ะ พี่จ๊ะจะลองเดินดูครับ เอ้า อาแชมป์ใจโม ซา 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 จอดเลย เข้ายัง เข้าแล้ว เข้าแล้วดิ นึกว่ายังไม่เข้า ไปจ้าทำหน้าตึงอยู่ ไอ้แชมป์ โรลเลอร์ข้างบนเข้ายัง โรลเลอร์เข้ายัง เข้าแล้ว เอา มึงยกล้อใส่โรลเลอร์ก่อน โรลเลอร์ล่างหลุดลูกหนึ่งครับ น็อตหลุดหมดเลย เดี๋ยวให้เขายกลอยแล้วก็ใส่ลูกโรลเลอร์ที่มันหลุดน็อตครับ นี่ครับผลของการไม่ตึงโซ่ไอ้แชมป์ มันหมุนไหมน่ะ หมุนดูดิ อบ
เอาของใหม่ใส่ไหมล่ะ
เออ เอาของใหม่ใส่ไป ปีนี้
ปีนี้
ดินแข็งด้วยนะ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง โอ้ เสียเวลาครับ เสียเวลาไป 2 ชั่วโมง อ่ะ ไม่เป็นไร ลุยต่อ นี่แหละ ปีนี้ผมกลัวแต่เรื่องโซ่นี่แหละ ว่าโซ่คู่นี้เราซื้อมาปีที่แล้วครับ เป็นโซ่อัดปรับบูชนะ เราก็ใช้งานไปแล้วปีหนึ่ง ปีนี้ก็ใช้งานปีที่ 2 ครับ อันนี้หลุดแล้วรอบหนึ่ง กลัวแต่มันขาดนี่แหละ ถ้าผ่านปีนี้ไปได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ มันกินครับ มันกินลึกนะ มันไม่ได้กินข้างนะ แต่มันกินลึก จากคอสูงๆมันก็จะลดลงนะครับ มันจะกินนะครับ กินลงนะ แต่ข้างไม่มีกินครับ แต่ปีที่แล้วใช้ไม่มีปัญหานะ ใช้ผ่านฤดูแบบสบายๆเลย โซ่อัดกลับบูชจากพี่นัท จากช่างนัท ชัยภูมิ เดี๋ยวรอดูปีหน้า น่าจะได้จัดอีกครับ ครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่เราใส่โซ่เสร็จนะ ก็ลุยงาน ลุยงานต่อได้อีก หนึ่ง สอง ประมาณสามเจ้าครับ ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนี้เราย้ายมาลงที่หน้างานใหม่ 30 ไร่ครับ โรลเลอร์แตกอีกแล้ว วันก่อนเราก็เปลี่ยน ลูกหลังหรือเปล่า สามลูกเนาะ เนี่ย เราล้อฝั่งนี้แหละ โอ้ ล้อเดียวกันเลย วันนี้ก็แตกอีกแล้วครับ แตกเพิ่มอีกสองลูก เนี่ย ลูกหน้า ใช่ไอตัวอัดจาระบีไหม
นี่
ไม่ใช่เหรอ
อัดจาระบีมุย อัดจาระบีมุย
หัวจาระบีอันหนึ่ง ตัวที่สองอะ แตก จับให้ดูหน่อยดิ แตกไหม ไม่ เออ นะ ตัวอัดจาระบีเราเหลือกี่ตัวตอนนี้ อบ นั่นเออ งัดดินดู แซะดินดูดิ น่าจะแตกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
หมดแล้วเหรอ ตัวอัดจาระบีที่เราเปลี่ยนปีที่แล้วนะ เนี่ยเราใส่แบบ เปลี่ยนยกแถวเลย ใช้งานปีเดียวก็เริ่มไปเรื่อยๆครับ มันดูสภาพครับ ไม่ขยันไปอัดจาระบีนะ มันจะมีโคลนมีอะไรติดเต็มนะครับ ปกติก็ไม่เคยมีแบบอัดจาระบีนะ ตรงโรลเลอร์ครับ อันนี้เราซื้อมาลองใช้ ก็ไม่ผ่านนะ ถ้าจะอัดก็ต้องมานั่งแซะดินแซะโคลนออกครับ มันยากนะ สู้แบบน้ำมันไม่ได้นะเราแบบ ใส่ทีเดียวก็ใช้จนลืมเลย รอฤดูกาลหน้าก็ค่อยถอด มาเติมน้ำมันใหม่
การเรื่อง
โอ้ล้อนี้แตกเพิ่มอีก2ครับ วันก่อนข้างหลัง3โลก วันนี้มาข้างหน้า2โลก ซื้อมาแล้วครับเนี่ยโลกใหม่เลย 1,200
อะไรที่เป็น
ตัวนี้ก็ 1,200 นะ JPT มันมีให้เลือกหลายราคาครับก็อยู่ที่งบของเรา ตัวละพันก็มีนะของ CH Brand มันก็อยู่ที่งบเราครับ อยากได้ดีๆก็แมงป่องครับ 2,000 กว่าบาท อันนี้เปลี่ยนหน้างานผมก็ เอาตัวไม่แพงนะเอาตัวพอใช้ได้ก่อนให้มัน ประคองให้มันจบฤดูครับ ตอนนี้เวลา ตอนนี้ก็ตี 5แล้วครับตี 5หน่อยๆแล้ว จะเช้าแล้ว เมื่อกี้เราก็จบงานประมาณ ตี 3หรือเปล่า ตี 3แล้วก็ย้ายมาลงก็ตี 4กว่าครับ ตอนนี้ก็เริ่มถอดก็ตอนนี้ตี 5แล้ว พี่จ้าไปนอนแล้วครับให้พี่จ้าไปนอนนะแกลุยงานทั้งวันทั้งคืนเลย เดี๋ยวเราก็เช็ครถรอนะ เช้าก็ได้ลุยงานต่อพอดีครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ต้องวิ่งไปซื้อน้ำมันครับน้ำมันหมดอีกแล้วโอ้น้ำมันเปลืองมากครับปีนี้ เติมมาละ 6-7 พันเลยนะ
ผมอยู่ไข่พวง
ช่วงนี้ก็มัวแต่ลุยครับทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้ดู ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไอแชมอยู่ข้างในนะ แชมมุดอยู่ข้างในอบก็อยู่ข้างนอกคนละข้าง